Sorry ass DJ.
ค่ะสวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel นะคะแล้วก็ฝากช่องไทเกอร์โอมแล้วก็มนโอม Channel ด้วยนะคะ เราโอ้ขับรถย้อนแสงอันนี้เราอ่ะ แต่อิ่มอยู่บ่าย้อนแสงเลยอิ่มมาถ่ายน้ำมนต์ครับสวัสดีครับ
ไปครับ
กล้องนี้ลูกกล้องนี้ลูก สวัสดีครับ <laughs> เป็นไงวันนี้ มีเรื่องเล่า เป็นไงสมัครห้องเรียบร้อยยัง
ร้อนแล้ว
เข้ารับกี่คนลูก
ถ้ารับ สมัครอะตอนนี้รับกี่คนก็ได้แต่ว่าถ้าสอบจริงอะในห้องมีแค่30
อ๋อสั่งเอาแค่30ใช่ไหม
มีแค่30
อ๋อเอาแค่30คน เขาต้องดูอะไรบ้างหรือเปล่าลูก
ดูเกรดครับ
อ๋อดูเกรด อ๋อ
คณิตศาสตร์เกรดเฉลี่ยคณิตศาสตร์กับวิทย์ต้องสี่เอ้ยต้องสามขึ้น อังกฤษก็สามขึ้น
คณิตกับวิทย์ตั้ง 3ขึ้น
เกรดเฉลี่ย5เทอมก็3.25
อ๋อเอา5เทอมมารวมกันตั้ง 3.25 ขึ้นไป
ก็เกรดเฉลี่ยทั้ง5เทอมมาบวกกันแล้วหารด้วยห้า
อ๋อ เอออ๋อใช่แล้วก็แม่ก็ไม่เข้าใจแล้วแม่ปึกอยู่
มสามมสี่กันนะ
หนูไปกับเพื่อนหนูสามคนสี่คน
มสี่มสี่
ฮะหนูไปกับเพื่อนหนู4
เข้าห้องพิเศษ
คนน่ะเหรอ
สาม
สามอ๋อ
อีกคนนึงไม่รู้ได้ลงหรือเปล่า
อ๋อไปสมัครไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ไอ้ก็หนูเล่าให้แม่ฟังอะไรนะที่เขาบอก
อ๋ออยู่ห้องประชุมมาเหรอ
หอประชุมเหรอทำไมต้องเข้าหอประชุมด้วยลูก
ครูเขาเรียกมสามทุกคนห้องไปเลย
อ๋อ
ฟังครูก็จะเล่าเกี่ยวกับแบบ ห้องพิเศษเนี่ยทำอะไรบ้างมีอะไรบ้าง แล้วแบบเวลาช่วงนั้นเขาไม่มีพิธีกรเป็นพวกพี่แหละไม่รู้หรือเปล่าน่าจะ5/1แหละ
อ่า
มาแบบเป็นพิธีกรให้แล้วแบบเขาก็มาเต้นโชว์อะไรนิดหน่อย ไม่รู้เต้นโชว์นิดหน่อยแล้วก็แบบ
เขาเป็นประธานนักเรียนเหรอ
เขาก็ถามว่าใครจะเข้าห้องหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยเขาบอก ใครจะเข้าห้องหนึ่งยกมือ
อ๋อ
มีอยู่สามคนยกทั้งหอ
อะ ทั้งม.3 มี3 คนยก
อืม
ใครบ้างอะลูกอย่าให้แม่เดา
หนู คนที่ชวนหนู แล้วก็คนที่หนูชวน
<laughs> เดี๋ยวหนูคนที่ชวนหนูและคนที่หนูชวน
อืมแล้วก็หนู
คือเพื่อนหนูว่านเถอะ
ใช่
เดี๋ยวนั่งใกล้กันไหมลูก
อืมห้องเดียวกันนี่แหละ
อ๋อห้องเดียวกันแต่ตอนยกมือนั่งใกล้กันหรือเปล่า
ไม่
ไม่นั่งใกล้กันแต่ใจตรงกัน
ไม่ก็คนที่ชวนหนูนั่งข้างหลังหนูแต่ที่หนูชวนน่ะอยู่หลังสุดเพราะเขามาสาย
อ๋อแต่ทั้งแถบทั้งห้องทั้งนั่นน่ะมียกอยู่3 คน
อืมทั้งหอยกสามคน
โอ้แม่ก็นึกว่าจะนั่งติดกันแล้วสะกิดกันยก
เพื่อนเขายกแค่นี้เนี่ยหนูยกอย่างเงี้ย
เพื่อนยกแค่ครึ่งเรายกสุด
แล้วเขาก็เห็นหมดแหละ
อืม
ครูก็เลยบอก
อ่ะ
อ้าวมีแค่สามคนเองเหรอที่เข้า เอาสามคนเข้าเลยก็ได้มั้ง
<laughs>
เขาก็แซวเล่นนั่นแหละ
เขาก็แซวเล่น
แต่พอมาสมัครจริงอ่ะมี20 คน24 คนแล้วตอนนี้
อ๋อสมัครจริง24 คนแล้ว
อืม ก็คือแบบเขาแค่ไม่ยกมือเขาแค่ไม่ยกมือเฉยแต่จริงๆเขา
อ๋อ
สอบสมัครหมดแล้ว
คือห้องหนึ่งอันดับแรกมีสิทธิ์ที่จะสมัครได้คือเกรด
ตอนนี้เพื่อนหนูกับหนูอธิษฐานว่าให้ไม่เกิน30
อ๋อ <laughs> จะได้ไม่ต้องสอบ
อืมถ้าสอบไปมันก็ได้ถ้ามัน 30 คนนะสอบไงก็ได้
อ๋อ อ๋อสอบมันก็ได้แต่ต้องสอบอยู่ดี
แต่ถ้ามันเกิน 30ปุ๊บก็ต้องนั่งลุ้นแหละ
อ๋อนั่งลุ้นแล้ว อ๋อ
ไม่ตรงนี้ไม่เกินหรอกไม่ค่อยมีใครอยากเข้า
โอ้ย
ไม่ค่อยมีใครอยากเข้า
ห้องอีล่อไป70แล้ว
เอ้ยห้องอีอ่ะมีคนอยากเข้าเยอะมันสนุกสนุกกว่า
อ๋อ ห้องอีมันสนุก
มันได้เดินไปไหนไกลกว่าห้องหนึ่งไงห้องหนึ่งมันอยู่แต่ห้องน่าเบื่อ
ห้องหนึ่งอยู่แต่ห้องอี
ใช่ ห้องอีบางทีก็พาไปข้างนอกบ้างไปนั่นไปนี่บ้าง
อ๋อเขาพาไปเที่ยวบ่อย
ไม่ดิห้องหนึ่งพาไปเที่ยวบ่อยแต่ห้องอีอ่ะมันได้เดินไปในโรงเรียนเยอะทำกิจกรรมอะไรเยอะกว่า
ห้อง อ๋อมีกิจกรรมโรงเรียนเยอะห้องอีเขาจะเน้นภาษา
อืม
ห้องหนึ่งมันจะไปข้างนอก
อย่างนี้เหรอ
ใช
ไง่
อ๋อห้องหนึ่งไปข้างนอก
อืม
เหมือนกับว่าพาไปดูสถานที่
อืมใช
ไอ่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันมีประโยชน์
ตอนนี้ก็จะมีแค่24 คน
อืม
อ๋อตอนนี้24 คน
ก่อนวันศุกร์ก็อธิษฐานจะไม่เกิน30
อ๋อคือเปิดสมัครวันจันทร์ถึงวันศุกร์
อืม
วันเดียว24 คนไปแล้ว
ใช่
อ๋ออีก
ตอนนี้ไม่ขยับห้องอีอ่ะโอ้ยขึ้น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 เลย
ห้องอีขึ้นขึ้นขึ้นเลย
อืม
ทำไมห้องอีคนสมัครเยอะจังเลย
สนุกเคยเพื่อนอยู่ห้องอีด้วยแล้วเพื่อนบอกว่ามาสนุกกว่าจริงๆ
สะ อ๋อ มันสนุก
อืม
มันเป็น มันถ้าเรียนแบบในแนวภาษาหรือเปล่า
มันได้หมดอะกิจกรรมวิชาการไปหมดอะ
เข้าภาษาแหละ
อ๋อกิจกรรมวิชาการมันเยอะ
อืมใช่
เขาก็เลยเน้นความ
แต่
คืออาจ
นั่น
ห้องหนึ่ง
จะประมาณรวมๆก็อาจจะแบบ E ก็ห้องอยู่ทำในโรงเรียน
ใช
ห้อง
่
SMT ก็คือไปข้างนอก
ใช
อ๋อ
่
ก็พาเขาถ้ารวมที่ครูอธิบายอ่ะที่ฟังอยู่หออะคือ
โอ้
เขาจะพาเราไปนู่นไปนี่ทำแลบอยู่นู่น
ใช
ไปธรรมศาสตร์เลยแหละไปมอธรรมศาสตร์เลย
่ ห้องหนึ่งมันมีโอกาสอย่างนี้
อ๋อฮะ
ผมก็บอก
ไง
เขาไปทำแลบที่มอธรรมศาสตร์เลยครับ
ไปทำอะไรที่มอธรรมศาสตร์เลยเหรอ
ใช่
คือเราต้องไปเหรอลูกครูพาไปเหรอ
ไปเลยครับต้องไปเลยไปทำเลย
อืม
พอไปทัดอ่ะมันก็เหมือนไปครึ่งเที่ยวครึ่งไปทำแลบ
อ๋อ
ใช
อ๋อคือได้
่
ก็คือเก็บ port ง่ายหมดเลยห้องหนึ่งคือได้
ไปส
port รัวๆเลย
ใช
อ๋อ
่
เสาร์ที่แล้วพี่เขาก็เพิ่งไปมา
อืม
ฮะครูพาไปเลยเหรอต้อง
ครับไปเลย
เดินทางไปเลยเหรอ
เดินทางไปเลยไป
ใช่
ไปแต่
ตั้งแต่เที่ยงคืนก็ออกเที่ยงคืน
ไปแต่เที่ยงคืน
<laughs>
อ๋อเหมือนครูพาไปหาประสบการณ์
ไปทัดอ่ะไปเที่ยงคืนออกเที่ยงคืนแต่ไปถ้าไปแบบพวกแลบน่าจะไปวันหยุด
ใช่
เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเหรอลูก
อืมวันศุกร์วันเสาร์
ก็เหมือนว่า คือพาไป
แดด
ดูของจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครูก็บอกว่า เวลาไปธรรมศาสตร์ปุ๊บเขาก็จะบอกอธิบายครูก็ว่านี่ไงมันก็เหมือนไปทำแลบด้วยไปดูสถานที่ด้วยแบบให้เราประกอบการตัดสินใจ
อืมอืมอืม
ไฟเลี้ยวคือบ่เปิด
โอ้
เว้ย
ประกอบการตัดสินใจว่าแบบ
วัยรุ่น
เดี๋ยวเถอะ
อย่าไปไหมก็ดูพื้นที่ด้วยอะไรอย่างงี้ไปดูพื้นที่
หันมามองรอตัวเองไม่ดูว่าตัวเองลืมเปิดไฟเลี้ยวอะน่ะ
ประมาณแหละ
มองเราก็จอด <laughs> สอยมันตรงนั้นเลย
<laughs> แล้วเข้าไปมธรรมศาสตร์มเดียวเหรอลูก
หลายมอครับ
หลายมอ
เยอะมากเปิดไปครบหมดเลยแถวสกลเนี่ยมอขอไปหมดเลย
อ่ะ
เออมขออยู่แล้วที่หนึ่งชัวร์
อ๋อ
คันนั้นเกือบชน
อ๋อมขอไปที่หนึ่งอยู่แล้ว
แบบว่าเดี๋ยวจะพาจัดกิจกรรมไปมขอนะอันดับแรกในหัวเลยคิดว่าใช่นะ
อ๋อ
ไปหลายที่ครูก็บอกว่าเหมือนไปดูสถานที่ด้วยแบบ
เขา อืม
หนูว่าจะแบบอยากไปมอขออะไรเงี้ยแต่พอไปเจออย่างนี้เงี้ยอยากไปนู่นก็ได้อะไรเงี้ย
อืมใช
ดูสถานที่ด้
่
อืม
วย
เขาก็จะพาไปสถานที่แบบอืมนั่นแหละ
เหมือนกับว่าเอาไปให้นักเรียนไปดูว่าเผื่อเด็กเรียนอยากสอบเข้ามหาลัยนี้
เพราะว่าเวลาเราทำแลบปุ๊บอะ
อืม
ไม่มีเวลาตอบโทรศัพท์เลยไม่มีเวลาคุยโทรศัพท์
ใช่มันไม่มีเวลา
ก็จะเน้นที่งานอย่างเดียว
อ๋อ เหรอ
แล้วก็ต้องกล้าแสดงออกด้วย
อ๋อก็ไม่กล้าได้ไงลูกเอ้ยเขาบอกมสามใครอยากเข้าห้องหนึ่งบ้างยกสามคนยังกล้ายกเลยลูกเอ้ยทั้ง
โอ้
โอ้แล้วมสามมันมีให้กี่คนอ่ะ
เพื่อนเพราะขนาดพี่เขาม.5/1ยังมาเต้นโชว์เลยแสดงว่าหนูก็คิดไว้แล้วถ้าหนูขึ้นม.5คงจะมาเต้นเหมือนกัน
ไม่จำเป็น
<laughs>
เขาก็จะหาคนเฉย
ไม่ใช่หนู ต้องซ้อม
ไม่ทั้งห้องเลยวันนี้ก็มาทั้งห้องทั้งห้องม.5/1เลยเขาก็มาเต้นโชว์
เหรอ อ่าต้องซ้อมเต้นไปแล้ว
เต้นนิดหน่อย เต้นนิดหน่อยเฉย
เออเต้นนิดหน่อยไหมอ่ะทำมาสิเออเออเออน่ะ
ตัว secret จะมาข้างหน้าตัวธรรมดาก็อยู่ข้างหลัง
ฮะ งั้นเดี๋ยวแม่พาเต้นเย็นนี้ใช่ดีไหม
ไม่เอาเต้นทำไม
เออเออน่ะนิดเดียวเองไม่เห็นอะไรยักไหล่ยักไหล่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็น
บอกมาจะลูกเอ้ย
ทำแล้วไม่ได้อะไรไม่ทำด้วย
กระดุกกระดิก
ไม่มีประโยชน์
ได้คลิปให้แม่ลงไง
อันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
<laughs> เออ ตอนนี้ภาวนาขอให้คนสมัครไม่เยอะ
ใช่
ถึงแม้ว่าวันแรกไป24แล้วล่ะแล้ววันที่เหลือมันจะเหลือเหรอลูก
แต่มันไม่ขยับเลยนะ
เราไม่ขยับเลย
เพื่อนเขาบอกว่าแต่จะเป็นเพราะว่าแบบคนอื่นเขายังไม่เห็นหรือเปล่า
อ๋อเขายังไม่เห็น
ๆหรือไม่ก็กำลังตัดสินใจกันอยู่
ไม่ แต่คิดลองคิดในกลับกันดูคนเห็นแล้วเพราะเขาเรียกม.3ทุกคนขึ้นไปหมดเลย
อ๋อ
แล้วคนที่ต่อห้องพิเศษม.4ได้ก็มีแค่ม.3แสดงว่าแบบม.3ไม่รู้ตอนนี้มันมีแค่24คน
เอ้ยไม่มันมีโรงเรียนอื่นด้วย
ไม่ใช่เขาจะแจ้งตรงวันละวันที่หนูขึ้นไป
บางคนอาจจะยังไม่รู้ประกาศจะไม่เห็นประกาศ
อ๋อ
เลยไม่ได้นี้
แต่ละคนที่เขาติดตามอยากเข้าเขาก็ต้องคอยดูประกาศไม่ใช่เหรอ เขามีประกาศทางเพจอะไรอย่างงี้ไหม
นั่นแหละพลังเพจประกาศอะไร
มี
ของโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย
ไม่แต่เหมือนได้ยินเพื่อนน้องบอกว่าน้องเขาอยากเข้า หนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวก็น่าจะส่งลิงก์ไปให้สมัครน่าจะเร็วๆนี้
โน่นไหน
น้องเขาก็อยู่ม.3อยู่คนละโรงเรียน
ก็คือไม่แน่ลูกคือโรงเรียนอื่นอาจจะมาสมัครก็ได้
มันมีโรงเรียนอื่นอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่โรงเรียนบานอมาสมัครนะลูกโรงเรียนแต่ตำบลอื่นที่เขาจบมสามมา
ใช่
ไม่ตรง
อ่า
เร็วนี้
เขาก็จะมาสอบอาจจะแบบ ตำบลโน้นบ้านนี้บ้านนี้ที่มีมสามเนี่ยอยากจะมาสอบ กันที่บานอนเนี่ยก็สมัครออนไลน์
ไม่รู้หรอกคนเยอะไม่เยอะขอให้คนไม่เยอะก็